เลย
ไอ้ตัวซื้อไว้ไหนก็
ซื้อ <laughs> มันว่ามันลงกัน
ซื้อหยังก็
ชื่อประภัสสรค่ะ
เออซื้อเล่น
ชื่อเล่นชื่อตองค่ะ
เอ้าอันครูได้ยินเขาว่าตัวเป็นคนจังหวัดใดก็
หนูเป็นคนศรีสะเกษค่ะ
อยู่ศรีสะเกษพุ่นนะ
ใช่ค่ะหนูมาเรียนนี้มามาอยู่กับพ่อค่ะพอดีว่า เออ เพื่อนเพื่อนชอบว่าหนูหนูเป็นคนเขมรแต่จริงๆแล้วหนูเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะหนูเป็นคนไทยจริงๆนะคะ
เขาว่าตัวเป็นคนเขมร
ค่ะเขาว่าหนูเป็นคนเขมร
ผู้ใดว่า
เพื่อนๆค่ะชอบชอบพูดให้หนูว่าโอ้เขมรมาแล้วอย่างนี้ครูหนูเป็นคนไทย
เออแต่หน้าตาก็ไม่ใช่เขมรนะ
ใช่ค่ะหนูเป็นคนสวยค่ะ
แต่ทำไมเขารู้ได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้หนูอยู่โรงเรียนหนูก็ว่าหนูพูดไทยนะคะหนูหนูหนูก็ว่าหนูพูดปกตินะไม่ไม่ไม่ได้พูดเขมรเลย
เออครูก็ว่าอย่างนั้นแหละพวกนี้มันมันมองยังไงมันมองมอง มันมองคนไม่ออกหรือไง
สงสัยยังไงล่ะคะสงสัยแบบเอ้ยมอง
เขาเขาว่ายังไงนะเขาพูดทำไมอีกทีสิ
เขาเขาพูดว่าหนูเป็นเขมรค่ะ หนูพูดเขาพูดว่าหนูเป็นคนเขมรแต่จริงๆแล้วหนูเป็นคนไทย
เออเอ้าเดี๋ยวครูไปบอกเขาให้เด้อ <laughs> เอาร้องเพลงได้ไหมนี่
ได้ค่ะ
เอาร้องเพลงมึงดู
บอกครู
ลองแบบเขมรนะ
ครูร้องแบบเขมรมันก็ร้องยากนะคะไม่เพราะว่า เออมันรอเรือต้องชัดเปรียชัดเปรียค่ะ มันมันมันร้องยากมากเลย
เออเอาสักหนึ่งผลงานเพลง
อะไรล่ะลืมหนูลืมเนื้อเพลงค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ฟังมานานแล้วเพราะว่าหนูเป็นคนไทยไงหนูไม่ค่อยฟังเพลงเขมรไง
โอเคโอเค